สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มานะครับแจ้งข่าวสารกันนะครับว่าสำหรับผู้ให้บริการรถยนต์ทุกประเภท ระยะเวลาในการกดรับงานจะถูกปรับให้เป็น 8 วินาทีจ้า ก่อนหน้านี้คือ 15 วิป่ะ จำไม่ผิด 15 หรือ 20 หรือ 30 นะครับ ไม่ได้วิ่งนานแล้วแหละ สมัยก่อนก็ประมาณ 20 หรือ 15 วินี่แหละนะครับ รับงานเร็วขึ้น รับเงินเพิ่มขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ชิบหายแค่ 7 วิอ่ะนะ มึงได้เงินเพิ่มขึ้น มึงบ้าป่ะ มึงเอาอะไรคิด แหมแคปชั่นเนี่ย copywriter ในการเขียนเนี่ย โอ้โห เก่งจริงๆเลย กูสรรหาคำพูดมาบอกว่ารับงานเร็ว รับงานขึ้น 8 วิแล้วรถติดชิบหายเนี่ย มันไม่ได้มีผลอะไรเลย ประสบการณ์การใช้บริการที่ดีขึ้นนะครับ ให้กับผู้โดยสาร 7 วิผู้โดยสารไม่รู้สึกหรอกจ้ะ นะจ๊ะ รู้สึกว่าผู้โดยสารเขารู้สึกว่าค่าโดยสารเขาถูกแค่แหละ นะครับ อย่าลืมออกมาขับกันเยอะๆ รายได้สุดปัง ปังจริงเหรอ ไหนคอมเมนต์กันหน่อยสินะครับ คนที่ขับ Grabcar ณ ปัจจุบันนี้นะครับ มีอันนึงนะครับ ล่าสุด Grab Bike เหมือนกัน นะครับ สำหรับบริการ Grab Bike Win นะครับ ระยะเวลาการกดรับงานจะอยู่ที่ 8 วินาที เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับงานที่เร็วขึ้นประสบการณ์การใช้งานที่ดีให้กับผู้โดยสาร โอ้โห มึงเอาอะไรคิดวะ อยากให้มึงมาขับเองจริงเลยบางทีอ่ะ แต่จริงๆนะครับ เฉพาะพื้นที่ดังกล่าวดังต่อไปนี้เชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นชลบุรี แน่นอนเมื่อต่างจังหวัดผ่านเมื่อไหร่ กรุงเทพมาเมื่อนั้น นะครับ เตรียมรับไว้ให้ดีเถอะ จริงๆก็อยากจะบอกกันแหละว่าถ้าอย่างเงี้ยมันปิดไปเลย ทำเหมือน Uber เลย Uber ว่าไม่มีเวลาบอก นะครับ เด้งเข้าทันที แต่ Uber เนี่ยมันจะมี เรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเช่น มันคือมิเตอร์แท้ๆ พูดง่ายว่าวิ่งไปรถติดเวลาขึ้น ไม่ใช่งาน ไม่ใช่เวลา fix ไม่ใช่ ราคาเหมาแบบนี้ แล้วทำอะไรมา ทำ save เวอร์มา มึง save ใคร มึง save ลูกค้า แต่มึงไม่ save คนขับ เดี๋ยวนี้ ค่าบริการ สมมติค่าบริการลูกค้า 100 ลูกค้าจะเห็นประมาณ 120 เพราะจะมีค่าธรรมเนียมแอป 20 บาท ไรเดอร์ คนขับถูกหักเท่าไหร่ ถ้าเป็น Grabcar น่าจะ 25% วินไม่แน่ใจ 15% หรือเปล่า นะครับ แต่ยังไงก็นั่นแหละครับ ถามว่า คราวนี้ไปประท้วงแล้วจะได้อะไร ก็คงไม่ เขาคงรับเรื่องขึ้นไปแล้วก็คงปล่อยผ่าน อ่ะแต่ก็ยังดีที่ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับออกมาแสดง เสียงแสดงสิทธิ คือ คนที่ออกมาเฮียมองว่าเขาไม่ได้ออกมาเพื่อให้บริษัทได้เห็นว่ามีพลังขนาดไหนแต่เขาออกมาเพื่อให้ สื่อมวลชนแล้วก็ลูกค้า ของเขาเห็นว่ามันเป็นยังไงเนาะลูกค้าก็ใช้บริการเหมือนเดิมนั่นแหละเขาไม่ได้ซีเรียสหรอกบางคนก็เรียกกันจนชินแล้วอะนะครับโอเค วันนี้มีอะไรพูดคุยกันก็คอมเมนต์กันได้นะครับสวัสดีครับ เฮียเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน 69/8 นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันแถวๆสะพานใหม่เข้ามาเกือบสุดซอยเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า